ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้น คือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี
เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า คล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย เหล่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และเนตรนารี ของโรงเรียนนาโบสถ์พิทยาคม ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ขอน้อมถวายราชสดุดีแด่องค์พระมหาธีรราชเจ้า ด้วยความเทิดทูน ด้วยเกล้า
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้า เลื่อมใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแพรวาแก้วขำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิซาแสงธนา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนนาโบสถ์พิทยาคมค่ะ
ค่ะจีจ้าคะวันนี้ทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
ได้มีการจัดพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะ
เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์เป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือไทยมา และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารีค่ะ
แล้วมีชั้นอะไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ลูกเสือเนตรนารีในชั้นนี้
มีทั้งหมดสามชั้นค่ะ คือชั้นมัธยมศึกษาที่หนึ่งถึงสามค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเย้
เย้
ค่ะ และนี่ก็คือจุดบำเพ็ญประโยชน์ของเนตรนารีมสองนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชาวดีสุบรักษาค่ะ อยู่ชั้นมสองทับสองค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังกวาดใบไม้ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้
ก็มีความสุขทำให้โรงเรียนสะอาดขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมเด็กชายทัชชัยแซ่จ๊ะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังทำความสะอาดห้องน้ำครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้
รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเถิด
แล้ววันนี้นะคะทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี ช่วยปลูกฝังวินัยความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้ลูกเสือเนตรนารี มีจิตสาธารณะค่ะ
และพวกเราสองคนขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับ โรงเรียนนาโบสถ์วิทยาคมได้นำเสนอเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมถวายราชสดุดีสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าครับบิดาแห่งลูกเสือไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ หก และมีการทำกิจกรรมจิตอาสาของลูกเสือและเนตรนารีอีกด้วยนะครับ